แอบลิงครอบดีว่าว <laughs> แล้วก็แบบ
อู้อู้อู้
<laughs> ตัวหุ่น
ถ้ายืนแล้วถอยอะไม่ว่าอะไรหรอกนะ เออ
มันไม่ได้ยืนด้วยดิมันไม่ถอยด้วยดิ
เออ คนจริงเหรอ
อยู่ตรงนี้ได้ไหมเนี่ยกูไม่อยากโดนเหมือนข้างบน ไม่อยากสภาพแบบข้างบนอะ OW ไปเลย
ขอฮิวเนี่ย
<laughs> อย่างว่องไว
ใครโดนอะไรไม่รู้นะ
โดนอะไรก็โดนเอง
จอร์จขาวให้มันดิ
กูโดนนี่เนี่ยฟา
ดีว่าดีว่าดีว่า
กูฟาราอยู่
กูกำลังขึ้นไป ยื้อกันไปก่อน
ไม่ดีอยู่กู เดี๋ยว เออ
ได้ไหมไอ้สองตัวนั้นอ่ะ
ไม่ได้เว้ยไม่มีใครยิงฟาราคนยิงฟารายิงไม่โดน
อ้าว มึงพูดซะน่ารักเลยคนอยู่ฟารายิงไม่โดน
<laughs> ทำไมมันไม่น่าฟังเหรอไอ้เจ ว่าคนยิงฟารายิงไม่โดน
มีอีกปะมีอีกปะ
ไม่มีแล้วมีแต่กูเนี่ยแหละ
แบบฮิวอ่ะฮิวเฉยๆก็
มีมีเสมอ
กูแตะกูแตะ
แต่มันดุเลยดิหมาคือมันดุด้วย
มีขาวไหม
อืม
มาดิ
อุ้ยเหี้ยไม่มีแรมนะแรมสามวิ เดี๋ยวว่าตกเดี๋ยวว่าตก กูขึ้นก่อนเดี๋ยวตาย
เป็นจีข้างบนหลังมึงอะพี่หลังมึง
กูหนีอยู่
ช่วยเพื่อนดิ ดีว่ามีบอมดิแล้วก็
เออติด
ไอ้
ฟารา
พาราด้วยนี่
ยังไม่มีใครตาม กูโดนฟารา
อืม ขอช่วยหน่อยได้ปะจอร์ดมาได้ปะ
ฟาราดาวนะข้างหลัง
มันจะชุบมันจะชุบมันจะชุบ
สวยฟาราตาย แรมสิบวิ
รอ
อยู่ซ้าย
เคเคเค แรมแรมแรมกูยืนหน้า
แรมตายได้
กดดันแรมหน่อยกดดันแรมหน่อย
แรมตายแรมตาย แรมมาอีกรอบให้จอนตีเลยก็ได้มั้ง
เออจอร์ด
เดี๋ยวมันก็เบร เบรแล้วเบรแล้วเบรแล้วนาโนนาโนนาโนเบส โหที่กดทุกอย่างเลยทีมเรา
สวย เป็นเอ้ยข้างบนข้างบนจะให้ชุบ
กูมีตีอยู่เก็บอยู่ มันเปลี่ยนเป็นเอ่อ ซาเลีย
เบอร์เออซาเลียเหมือนกัน
เดี๋ยวถ้ามาเดี๋ยวกูกดตีเบิร์ดเลยแต่ขอถึงก่อนเดินอยู่ ไป
รอรอโล่หนึ่งแล้วค่อยเปิด
กูเดินอยู่ไกลอยู่
กูถอยอยู่
ตาย
โลหนึ่งแล้ว
ขอล้าง มีวะมีวะมีวะ thank you
ทุบซาเลียเชี่ย
ปุ๊บว่า
อืมสวย
โอเคสวย
ช็อตโคตรคมเฮ้ยซาเลียไม่ต้องคม ถูเราถู
เฮ้ย
เราถู
ไม่คมได้ไงแทร็กกิ้งแบบโอ้โห
อือหือ ยิงยิงโล่ลิงไปเรื่อยๆยิงโล่ลิงไปเรื่อยๆยิงโล่ลิงไปมันอาจจะมาค้ำเรา
ไปแล้วเนี่ย
กูขยับแล้วนะ
ตามอยู่ตามอยู่
ลิงลิงลิง
ไปเลยได้ปะ
ไปเลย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 
เมอร์ซี่อ่ะเมอร์ซี่หนึ่ง
อืมอืม
สวย
โอเค ทีไทม์
เอายังไม่จบเลยเหรอ
เสียงแบบหรือตื้อตื้อตื้ออะ เออ
ผมได้ยินเสียงลิงหัวเธอ
สุดยอดไปเลยครับคุณสไลเบอร์ฮอกนี่ผมเก๊กเลยทีหนึ่ง
เย็ดเย็ด
เย็ดเย็ด brother Blizzard
ว้าว
อ่านดิอ่านดิพี่อ่านดิอ่านดิชื่อเนี้ย
บลิช
ไม่ไม่เกนจิอ่านดิชื่ออะไรเนี่ย
ศาสตร์ if scum ซึบลิสซุก ภาษาไนจีเรียเว้ย
ดีเพสดีจริงครับดีเพสดี แผงหลังนี่เขาทำทำหน้าที่มาเลยมาเลยมาเลย ยืนเลยยืนเลยลงมาลงมา
ยืนหน้ามือเหรอ
ไม่ก็แต่ตอนแรกจะขออันนี้ไง
พอมันยิงไม่หยุดเลยเจ๊ <laughs> โอ้ยเจ็บไอ้เหี้ย
แม็กคีหลุดที่เฮี้ยเนี่ย เกนจิ
พี่ได้อยู่แอนนาหลุดแอนนาหลุด เจแอนนาหนึ่ง
กูตามไปก่อนกูไล่แทงก่อน
ตามไม่ได้ตามไม่ได้แม่งสวนกูยับเลย แทงได้
ไอ้จอร์ดไปเลยไปเลย aggressive เลย กูให้โล่มึงได้
Thank you. อืมหมดทีไม่นาน
ไลฮาร์ต้องฉีกให้กูนะ
อืม มึงไปขวากูไปซ้าย
เล่นได้ยังเล่นได้อยู่ยังเล่นได้อยู่ยังเล่นได้อยู่
เฮ้ยโดนชนนี่ฮะ
สวย
ตาย แอนนาขวา ครับ ไอ้ก็อูตีดอะ
ไอ้จอร์ดไอ้จอร์ดก็ยืนหน้าหน้าหน่อยก็ได้ยิงไอ้นั่นได้แบบเออก็เล่นเป็นปกติอ่ะเออกูให้โล่มึงได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วถอย เล่นได้จอร์ดเล่นได้จอร์ดเล่นได้
อุ้ยหลับปุ๋ย เดี๋ยวครับทุกคน Adios เฮ้ยบีด
มึงเล่นไปนะกูฆ่าน้องๆก่อนนะ
นะฮะหน้าโนนะฮะ เพื่อนตายหนึ่ง ได้นะฮะแต่เพื่อนตายหนึ่ง เออพอยนะ
อืมไปจอร์ดถอยถอยถอยจอร์ดถอยถอยถอย
มาเสียนาโนมีแชตเตอร์มีเบสมีไฮนูน
อืมพอยอีกพอยอยู่ไหนวะ
พอยนี้
Smoke weed every day every sec อ๋อ
รู้สึก
เพื่อนคุณข้าวโพด มันเกิดไหนวะพี่ข้างหน้าปะ
เกิดหลังมึง
เดี๋ยวตรงนี้ใช่ไหม
ที่เดิม
อ๋อที่เดิม
มานะ วิฉีกนะ
เออ
เดี๋ยว น่าโดนกันจีแต่เพื่อนน่าช่วยได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่มีโล่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจอร์ดเล่นได้จอร์ดเล่นได้จอร์ดเล่นได้
ขวาขวาบนไม่คีขวาบนไม่คีไฮนูน หนึ่ง
ไม่มีให้นะ
ไม่นะ
หลับอ่ะ
อืมอืม
เบส ไฮฮาร์หนึ่ง
แป๊บหนึ่งพี่บนหัวมึง
อืมกูเห็นละ แต่ว่า
โอ้
มันเบสอะเด็ก
พี่มานี่พี่มานี่มานี่
ตาเชื่อโฮมิ
ยิงไป
ยิงแล้วฮะ นึงนะ รีโหลด
อืม ฉีกฉีกได้กูเล่นตรงนี้น่าจะได้
ไม่ตาย วิโดโซจอนว่ะ แต่เติมแน่ไอเจ
จีกอยู่อะ สวยสัตว์ ไม่มีโล่ให้จอร์ดว่ะมีละ
ใช้
สวยจอร์ด
แน่ก่อน
มึงหาจังหวะเอาแบบว่าเออมันเปลี่ยนตัวละจะบอกว่ายิงแบบทะลุโล่แรมได้ ออกไปแล้วหนึ่ง
ออกไปแล้ว
ออกเลย
ไปต่อไปต่อไป
หวังว่าบ้านมันจะไม่อยู่ข้างๆเราเนาะ
อันนี้เราเล่นธรรมดาเหรอ
ไม่
ทำไม ไม่หยุด
อืมช่วยเพื่อนไม่ทันไอ้เหี้ย ไปไปไป คือโต๊ะเราสูบไม่หยุดอ่ะเออแต่พี่จอยก็สูบทั้งโต๊ะอะครับอือ
เอาเอาเอา
เอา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 
จริง
จอร์ดเอาเอานี้ให้คนอื่นยึดไป มาหากู มึงดันเลยดันออกไปเลยดันออกไปเลย ดันขึ้นไปเลยดันขึ้นไปเลยกูมีโล่ให้มึง
แรงขวาบน โอ้ โหโทษที เอากูตายเร็วมาก
อืมพาละ เกนจิอยู่ในห้องขวาอะ
อืมอยู่หลังเนี่ย หนึ่ง มีคนอยู่ห้องเล็ก
โอเค
แรมตายได้นะเว้ย
อืม อันนาอันนาอันนา โอเค จอร์ดมีอันตีเหรออ๋อไม่ใช่ จอร์ดยิงตรงนั้นแหละมึงอยู่คนละฝั่งกับกูอะแล้วกดดันไอ้แทงอะ
แทงเข้ากลาง
อืม
ถอยถอยกัน
เล่นเล่นฝั่งนั้นแหละเล่นฝั่งนั้นแหละ
เฮ้ยเกนจิขวาจิขวาอยู่พอยต์ อยู่พอยต์นะเกนจิ
จอร์ดจอร์ดบวกเลยจอร์ดเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย ยิงแรมไป ไม่ไม่ใช่แรมพูดผิด เออสวย
เฮ้ยสวย
อีซีอีซี เฮ้ยเจพุ่งมาแล้ว
สวยครับอื้อหือโอ้โห
ตายเหรอเกมเนี้ย ใครเขาตายกัน
เน้นๆครับ I'm back after watching Hot Tub Girls ว้าว
ไปก่อนเลย
โอ้
ฮอลี
คุณข้าวโพดก็
พี่โยก
โอ้ย
ชอบ
โยก
แสง
ฮัลโหล
ว้าว
เนี่ยเจไอดีแด
ฮัลโหล
โย
อดีแดด
โอ้โหโอ้โหนึกว่าเมอร์ซี่โอ้โหติดตัวเนี่ยนึกว่าเมอร์ซี่
อืมติดตัวนึกว่าเมอร์ซี่ จริง
โยกทำอะไร